เอาวันนี้เราจะไปซื้อ
ทุเรียนจ้า
ไปดูกันเลย ไป อันนี้คือแกะไว้แล้ว อันนี้ยังแข็ง
อะไรก็หน่อย
มันยังแข็ง อันนี้นิ่มอยู่
แก่แล้วราคา
สามร้อยบาท
เยอะๆค่ะ
นี่สามร้อยแก่แล้ว นี่สามร้อยห้าสิบเพิ่มอีกห้าสิบบาทได้อันใหญ่
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เอาอันใหญ่ ใหญ่ได้เลยเยอะเล็กๆนิดเดียวแล้วมันเม็ดเล็กด้วยนะเล็กๆไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ลูกลูกเอาไปใส่โปรไฟล์ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านกันแล้ว ลุย
ไปจ้ายั่วๆเอาค่อยกินอะไรน้อยๆเฮ้ย
อันนี้น้อยอยู่นี่
เออเออค่อยกินอะไรน้อย
ไอเดี๋ยวไอหากันน้อยๆไว้เดี๋ยวแกมมัน
อืมอะไรเนี่ย
เหม็นน่ะ
อืมเดี๋ยวใช่อยู่อ่ะ
เราจะบอก
อืมทุกมือแท้ก็บังกล้องอยู่ใช่ไหมเฮ้ย
ยั่วๆ
อืมเจ๊ให้มันจ่ายปะ
ไม่ตายแม่ทุเรียนถูกมาก เนี่ย ได้ตั้งสามสามสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ
เออ
สามร้อยห้าสิบบาทมันได้ได้ตั้งหลาย
ได้จะว่าซิปมือกินต้องมาไหม
อันนี้คือ กินที่ซื้อที่เขาแกะไว้แล้ว เพราะว่ามันจะได้เห็นว่าอันไหนเป็นตะแซบอันไหนบ่เป็นตะแซบเลือกเลย ไม่น้อยไม่น้อย นี่เป็นตำมะฮุงแดง
อืม
กรอบ กรอบนอกนุ่มในเบิงเบิง
นี่ในรอบสองสองปีจ้ะอืม ก็ใส่นะ ได้อยู่เฮาลืมตา
เออ ลืมซะซะ
ข้าวแรงข้าวแรงจ้ะ
อืม
งานไม่ได้ทำจ้ะ ง่ายก็ไม่ได้เอสมาสั่น
ถ้าทำงานก็ไม่ได้กินหรอก
อืม
ไม่มีเวลา เบิกอันนี้ ตอนนั้นไปซื้อยุโคราชนะ เท่านี้น่ะหกร้อยสี่สิบแปดบาท อันเนี้ยแค่สามร้อยห้าสิบจะเบิ่งเม็ดมันดู นี่เธอดูเม็ดมันสิ
เออเพลงกูแม่กูสิ
เอาเอาเบิ่งว่าจะให้เบิ่งเม็ดมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเม็ดมัน เพราะว่าเม็ดมันเป็นแต่เบิ่งไหมเบิ่งเบิ่ง
อืมเฮ้ย
เม็ดนิดเดียว อันนี้ใหญ่ใหญ่
นี่จ้าเม็ดน้อยๆเจ๊ได้เลยนะคือเป็น
อืมมีจุกมือด้วยจ้ะ เบิ่งเราจะอิ่มแล้วล่ะ
ภายในรอบสองปีประมาณนี้นะ
แซ่บ อันนี้นะเขาถึงว่า บางที่เข้าไปซื้อกินกะ ถ้าเขาซื้อ ถ้าสมมุติว่าเขาซื้อเป็นลูก ข้างในมันน่ะเขามองบ่เห็นเนาะ
อืม
เอาลูกนี้ลูกนี้ก็ว่างามอยู่แต่ว่าบัดผ่าออกมาแล้ว มันบ่งาม ก็เลยไปหาเลือกที่ว่า เออ เอาที่ผ่าแล้ว แพงก็ถ้ามันสมราคามันก็โอเค
เจ๊เจ๊สิ่งยั่วๆจ้า
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลากินก่อน อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ
เจ๊บ๊ายบายจ้ะ
แค่นี้เด้อ